بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا المصطفى ورسولنا المجتبى وعلى آله وصحبه وسلم تسليما المزيدا أما بعد اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ก็อัลฮัมดุลิลละฮ์วันนี้มาเจอกันอีกครั้งหนึ่งในโปรแกรมอบรมผู้ปกครองและเด็กกำพร้าในตอนที่หนึ่งร้อยหนึ่ง ก็วันนี้อยากที่จะหยิบยกหนังสือตำราเล่มหนึ่งที่มีชื่อว่าอิตฮาฟุนกิรอมบิชัรฮิกิตาบินจามิอฟินอัคลากวันอาดาบมินบุลูกินมารอมเป็นหนังสือตำราที่รวบรวมหะดีษของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมพูดถึงในเรื่องของจรรยามารยาท โดยท่านอิหม่ามอิบนุฮะญัรอัลอัสกอลานีท่านได้รวบรวมหะดีษของท่านนบีอยู่ในหนังสือตำราของท่านที่มีชื่อว่าบูลูกุลมารอมวันนี้เราจะมาหยิบยกการอธิบายของท่านเชคซอและบินฟาวซานบินอับดุลลาห์ฟาวซานฮะฟิซะฮุลลอฮ์ในหนังสือตำราเล่มนี้ วันนี้เราจะมานำเสนอในหัวข้อนั่นก็คืออันมะญาลิสอัลลตีตัคลูมินซิกริลลาห์ฮัสเราะตุนอะลาอัศฮาบิฮา สถานที่แห่งหนใดก็ตามที่ปราศจากการรำลึกถึงอัลลอฮ์ มันย่อมที่จะขาดทุน สำหรับบรรดาผู้ที่รวมตัวในสถานที่แห่งนั้นนี่คือหัวข้อเรื่องในหนังสือตำราเล่มนี้โดย หยิบยกหะดีษในลำดับที่สี่ หะดีษในลำดับที่สี่โดยรายงานจากท่านอบีฮุไรเราะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุท่านได้กล่าวว่ากอลรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่ามาก็อาดะกอมุนมักอะดัน ลัมยัซกุรุลลอฮะวะลัมยุศ็อลลูอะลันนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอิลลากานะอะลัยฮิมฮัศเราะตันยะมันกิยามะฮ์อัครอญะฮุตติรมิซีวะกอละฮัสัน ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าไม่มี กลุ่มชนหนึ่งกลุ่มชนใดได้รวมตัวหรือได้นั่งในสถานที่แห่งหนึ่ง ลัมยัซกุรุลลอฮ์ กลุ่มชนเหล่านั้นไม่ได้รำลึกถึงอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาวะลัมยุศ็อลลูอะลันนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม และพวกเขายังไม่ได้ กล่าวศอลาวาตแก่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมการศอลาวาตนั่นก็คืออัลลอฮุมะศ็อลลิอะลามุฮัมมัดวะอะลาอาลีมุฮัมมัดกะมาศ็อลลัยตะอะลาอิบรอฮีมวะอะลาอาลีอิบรอฮีมอินนะกะฮะมีดุนมะญีด นี่คือการกล่าวศอลาวาตแก่ท่านนบีโดยสำนวนต่างๆนั้นมีสายรายงานมากมาย อิลลากานะอะลัยฮิมฮัศเราะตัน เว้นแต่กลุ่มชนเหล่านั้นก็จะได้พบกับอะไร ความขาดทุนในวันกิยามะห์หะดีษบทนี้บันทึกโดยอิหม่ามติรมิซีและท่านได้กล่าวว่าเป็นสายรายงานที่ฮัสซัน อยู่ใน บันทึก ของท่านรหัสหะดีษสามสามแป ปดศูนย์ แต่สำนวนของท่านอิหม่ามติรมิซีได้กล่าวว่ามาญะละสะเกามุนมัจลิซัน ไม่มีบุคคลหนึ่ง บุคคลใดหรือไม่มีกลุ่มชนหนึ่งกลุ่มชนใดได้นั่งรวมตัวกันในสถานที่แห่งหนึ่งแห่งหนแห่งหนใด ลัมยัซกุรุลลอฮะฟีฮิและพวกเขาเหล่านั้นไม่ได้รำลึกถึงอัลลอฮ์ในสถานที่แห่งนั้นวะลัมยุศ็อลลูอาลานบียิฮิม และพวกเขาก็ยังไม่ได้ศอลาวาตหรือกล่าวศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแก่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแก่บรรดานบีของพวกเขาอิลลากานะอะลัยฮิมติรอตัน เว้นแต่ ความขาดทุนนั้น ประสบแก่พวกเขา ฟะอินชาอะอัซบะฮุมวะอินชาอะกูฟิรละฮุม ถ้าหากว่าพระองค์ทรงประสงค์ให้พวกเขานั้นได้รับ ความหายนะหรือ การลงโทษ มันย่อม เป็นสิทธิของอัลลอฮ์ที่พระองค์นั้นทรงประสงค์ แต่ถ้าหากว่าพระองค์ทรงประสงค์ ให้การอภัยโทษแก่เขาก็เป็นความประสงค์ก็ย่อมเป็นสิทธิของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา หะดีษบทนี้พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านสำนวนนี้ อยู่ในมุสนัดของท่านอิหม่ามอะห์มัด เล่มที่สองหน้าที่สี่สี่หกแล้วก็สี่ห้าสามแล้วก็สี่แปดหนึ่ง สี่แปดสี่แล้วก็สี่เก้าห้า ท่านอันบานีท่านได้กล่าวว่า หะดีษบทนี้อยู่ใน ซินซิละตินอะฮาดีษซอฮีฮะของท่านรหัสหะดีษเจ็ดสิบสี่แล้วก็เจ็ดสิบหก นี่คือสายรายงานที่บรรดานักวิชาการมองว่าเป็นสายรายงานที่สามารถนำมาเป็นหลักฐานได้ ลองมาดู ความหมายของหะดีษบทนี้พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านฮาซาฟีฮิอันนะฮูยันบากี อันตุอัมมัรอันมาจาลิซุบิซิกริลลาห์ ท่านเชคซอเลห์บินฟาวซานท่านได้อธิบายว่า สมควรอย่างยิ่งสำหรับสถานที่แห่งใดก็แล้วแต่ที่มีการนั่งพูดคุยกันหรือมีการรวมตัวกันไม่ว่าจะเป็นมัสยิดหรือสถานที่แห่งหนใดก็แล้วแต่ จะต้องมีการรำลึกถึงอัลลอฮ์จะต้องมีการกระทำในสิ่งที่ดีๆวะอัลลาตัคลูมินซิกริลลาห์ สถานที่แห่งนั้น ไม่สมควรที่จะอะไรปราศจากการรำลึกถึงอัลลอฮ์ วัสศอลาตุอะลันนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและการกล่าวศอลาวาต แก่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมฟะซิกรุลลอฮ์ฮักกุลลิลลาฮิอะลาอิบาดิฮ์การรำลึกถึงอัลลอฮ์ถือเป็นสิทธิ ที่ผู้ศรัทธานั้นสมควรที่จะอะไร มอบให้แก่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาถือเป็นสิ่งที่มีความจำเป็นสำหรับพวงบ่าวของพระองค์ในการรำลึกถึงอัลลอฮ์ ในการใคร่ครวญในการอ่านอัลกุรอานในการ กล่าว วิงวอนต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วยกับสำนวนต่างๆที่อยู่ในอัลกุรอานและหะดีษของท่านนบี วัสศอลาตุอะลันนบีฮักกุลลินนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอะลัลมุอ์มินีน การกล่าวศอลาวาตให้แก่ท่านนบีอย่างเช่นอัลลอฮุมะศ็อลลิอะลามุฮัมมัดวะอะลาอาลีมุฮัมมัดกะมาศ็อลลัยตะอะลาอิบรอฮีมถือเป็นสิทธิที่ผู้ศรัทธานั้นจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องมอบให้แก่ท่านนบีนี่คือสิทธิของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ดังที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวใน ซูเราะตุลอะฮซาบองค์การที่ห้าสิบหกอัลลอฮฺได้กล่าวว่ายะอายุฮัลลซีนะอามานูศ็อลลูอะลัยฮิวะซัลลิมุตัสลีมาโอบรรดาผู้ที่ศรัทธาทั้งหลายพวกท่านจงแซ่ซ้อน ยกย่องแก่ท่านนบีด้วยกับการศอลาวาต วะซัลลิมุตัสลีมาและจงให้สลามแก่ท่านนบีเพราะการให้สลามแก่ท่านนบีนั้นบรรดามาลาอิกะฮ์ก็จะนำสลามไปยังไปยังท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแม้ว่าผู้ศรัทธานั้นจะอยู่แห่งหนใดก็ตาม อัสสลามุอะลัยกุมยานบียัลลอฮ์ อัสสลามุอะลัยกุมละ อัสสลามุอะลัยกุมยานบียัลลอฮ์ การกล่าวสลามแก่ท่านนบีไม่จำเป็นว่าเรานั้นจะต้องไปเมืองมะดีนะห์ หากเราไม่มีความสามารถเราก็สลามไกลๆได้แต่ถ้าหากว่าใครมีความสะดวกก็สามารถที่จะไปสลาม ต่อหน้าหลุมฝังศพ ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและก็ท่านอบูบักรอัสซิดดีกและท่านอุมัร รอฎิยัลลอฮุอันฮุม ดังนั้นพี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน นี่คือสิทธิที่เรานั้นจะต้องมอบให้แก่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมคือการกล่าวศอลาวาตวะฟีฮิอันนัลมะญาลิซะอัลลตีตัคลุมินซิกริลลาห์ตะกูนูฮัศเราะตันอะลาอัศฮาบิฮะ ไม่ว่าจะสถานที่แห่งใดก็แล้วแต่ เช่นมัสยิดหรือโรงเรียนหรือที่ใดก็แล้วแต่ปราศจากการรำลึกถึงอัลลอฮ์ สถานที่แห่งนั้นย่อมที่จะขาดทุนและคนที่อยู่ร่วมในสถานที่แห่งนั้นเขาก็จะประสบแต่ความขาดทุนและความโศกเศร้าในวันกิยามะห์ วะฟิริวายะตินอุครอในสำนวน อีกสำนวนหนึ่งบอกว่าอิลลากานะอะลัยฮิมติรตัน ยะนีนักซอน ใครที่ไม่ได้รำลึกถึงอัลลอฮ์หรือสถานที่แห่งใดที่ไม่ได้รำลึกถึงอัลลอฮ์ปราศจากการรำลึกถึงอัลลอฮ์การใคร่ครวญต่ออัลลอฮ์ สถานที่แห่งนั้นย่อมที่จะขาดทุน คำว่านักซอนก็คือขาดทุน มันไม่มีเกียรติ มันไม่มีคุณค่าไม่มีความประเสริฐใดๆแถมยังขาดทุนอีก ฟะยันบะกีอัลลาตัคลู ฟะยันบะกีอัลลาตัคลูวันมาจาลิซุมินซิกริลลาห์ดังนั้นไม่สมควร ให้สถานที่แห่งหนึ่งแห่งหนใดปราศจากการรำลึกถึงอัลลอฮ์ การที่สถานที่แห่งนั้นเนี่ยปราศจากการรำลึกถึงอัลลอฮ์หมายความว่ายังไงพี่น้องหมายความว่าสถานที่แห่งนั้นมีความชั่วถ้าหากว่าไม่มีความดีเนี่ยความชั่วก็จะมาทดแทนนี่คือซุนนะตุลลอฮ์ ใครที่ไม่หมกมุ่นกับความดีงามอัลลอฮ์ก็จะทำให้เขานั้นหมกมุ่นกับความชั่ว ใครที่ไม่ได้รำลึกถึงอัลลอฮ์อัลลอฮ์ก็จะให้เขานั้นหมกมุ่นกับสิ่งถูกสร้างสิ่งที่ไร้สาระดังนั้นพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านอย่างน้อยๆทุกคนเนี่ยมีโอกาสที่จะกล่าวตัสบีฮ์โอกาสที่จะกล่าวซุบฮานัลลอฮ์อัลฮัมดุลิลลาฮ์วะลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์อัลลอฮุอักบัรอัสตัฆฟิรุลลอฮ์ ทุกคนพี่น้องโดยไม่ใช้พละกำลังโดยไม่ต้องมีทรัพย์สินมาทดแทนมาเสียสละไม่เหมือนกับการบริจาคทาน แต่หลายๆคนอาจจะเผลอเรออันเนื่องมาจากตนเองนั้นขี้เกียจบ้างอะไรบ้างหรือรู้เท่าไม่ถึงการบ้างถึงความยิ่งใหญ่ของการรำลึกถึงอัลลอฮ์การรำลึกถึงอัลลอฮ์พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านไม่ไม่ต้องมีทรัพย์สินสักบาทหนึ่ง แค่เพียงคุณกล้าไหมล่ะ ที่จะเปล่งออกมาด้วยกับอัลลอฮุอักบัรซุบฮานัลลอฮ์วัลฮัมดุลิลลาห์ เมื่ออยู่เพียงลำพัง นี่คือมนุษย์พี่น้องที่มันเผลอเรอคิดว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยเป็นสิ่งที่ไม่มีค่าทั้งๆที่การกล่าวอัลลอฮุอักบัรซุบฮานัลลอฮ์ มันเป็นความดีงามยิ่งกว่าสิ่งที่อยู่ในโลกดุนยาและวันอา สิ่งที่อยู่ในโลกดุนยาวันอาคิเราะห์พี่น้อง การกล่าวซุบฮานัลลอฮ์อัลลอฮุอักบัรอัสตัฆฟิรุลลอฮ์ มันมีคุณค่ามาก การกล่าวลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ในในวันปรโลกเนี่ย มันมีคุณค่ามากมันมีคุณค่ามากกว่าสิ่งที่อยู่ในโลกดุนยา มันมีคุณค่ามากกว่าโลกดุนยาและสิ่งที่อยู่บนโลกดุนยาเพราะเนื่องจากว่าโลกดุนยานั้นมันย่อมที่จะสูญสลาย แต่การกล่าวซุบฮานัลลอฮ์วัลฮัมดุลิลลาห์อัลลอฮุอักบัร มันยังไม่สูญสลายอัลลอฮ์ทรงตอบแทนอันเนื่องมาจากการรำลึกถึงอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาดังนั้นพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านจะมีสักกี่คน ผมอยากจะถามว่าจะมีสักกี่คน ที่ใช้ชีวิตบนโลกดุนยา แล้วเขาตระหนักถึงการรำลึกถึงอัลลอฮ์ เมื่อเวลา ขับรถเมื่อเวลาทำภารกิจต่างๆเมื่อเวลารอ เมื่อเวลารอเพื่อน รอเพื่อนฝูงเมื่อเวลาอยู่ในห้องเมื่อเวลาอยู่ในทำงานอยู่ในสถานที่ทำงานจะมีสักกี่คนพี่น้องที่กล่าวอัสตัฆฟิรุลลอฮ์อัสตัฆฟิรุลลอฮ์อัสตัฆฟิรุลลอฮ์ พี่น้องจงทราบไว้เถิดว่าคำพูดเหล่านี้มันง่ายมาก แต่จะมีสักกี่คนที่สนใจในการเปล่งเสียงออกมาเปล่งคำพูดออกมาด้วยกับคำที่ยิ่งใหญ่นั่นก็คือการรำลึกถึงอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา วะยัชตะกินอะฮลุฮา บิลกีละวัลกอลวัลฆอฟละอันซิกริลลาห์ บางคนมีหนำซ้ำพี่น้อง หมกมุ่นกับสิ่งที่เป็นอะไร เป็นคำกล่าวที่ไม่รู้ที่มาที่ไปคนนั้นกล่าวว่าอย่างนั้นคนนี้กล่าวว่าอย่างนี้ วัลกอฟละห์ บางคนเนี่ยอยู่ในความเผลอเรอ จนกระทั่งลืมในการรำลึกถึงอัลลอฮ์ นี่คือบทสรุป ในหัวข้อ ในวันนี้พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านขอเสริมในหะดีษบทหนึ่งที่รายงานจากท่านอบีฮุรอยเราะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุท่านได้กล่าวว่ากอลารอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมามินกอมินไม่มีกลุ่มชนหนึ่งกลุ่มชนใด ยะกูมูนะมินมัจลิซินลายัซกุรูนัลลอฮ์ ไม่มีกลุ่มชนหนึ่งกลุ่มชนใดที่มีการรวมตัวกันแล้วเขาออกจาก ในสถานที่แห่งนั้น หมายถึง เสร็จสิ้นภารกิจ ไม่ว่าจะเป็นการประชุมกันหรือการพบปะกันและเขา ออกจากสถานที่แห่งนั้นโดยที่พวกเขานั้นไม่ได้รำลึกถึงอัลลอฮ์ พวกเขาไม่ได้รำลึกถึงอัลลอฮ์ในสถานที่แห่งนั้นอิลลากอมูอัลมิสลี จีฟะติฮิมารินวะกานะละฮุมฮัศเราะห์ ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าเว้นแต่บุคคลเหล่านั้นที่พวกเขายืน และออกจากในสถานที่แห่งนั้นเสมือนกับศพของอูฐศพของลานั่นเอง ที่มันไม่มีค่า วะกานะละฮุมฮัศเราะห์ แถมเขายังขาดทุนอีกด้วย อย่างน้อยๆพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านเมื่อเวลาพบปะกัน เมื่อเวลาเสร็จสิ้นจากการประชุมกันให้กล่าวดูอากัฟฟาเราะห์ ให้กล่าวดูอากัฟฟาเราะห์ ให้รำลึกถึงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้กล่าวอิสติฆฟาร์ เพราะเนื่องจากว่าอะไรพี่น้องคนเราเนี่ยเมื่อเวลาพบปะกันเนี่ย แน่นอนซะเหลือเกิน บางครั้งอาจจะพาดพิงถึงบุคคลที่สาม บุคคลที่ไม่ได้อยู่ต่อหน้า บางครั้งอาจจะพูดเลอะเทอะอาจจะพูดไร้สาระสิ่งเหล่านี้มันมาทดแทนได้ด้วยกับการรำลึกถึงอัลลอฮ์ด้วยกับการกล่าวอิสติฆฟาร์ ดูอาอัลกัฟฟาเราะห์ เมื่อเวลาเสร็จสิ้นจากการรวมตัวกันจากการประชุมกัน อย่างน้อยๆให้เรานั้นกล่าวดูอากัฟฟาเราะห์เพื่อที่จะเป็นการอะไรไถ่โทษในสิ่งที่เรานั้นบกพร่อง หะดีษบทนี้พี่น้องบันทึกโดยอิหม่ามอบูดาวูดรหัสหะดีษสี่แปดห้าห้าและในบันทึกของมุสนัดของอิหม่ามอะห์มัดเล่มที่หนึ่งหน้าที่สามร้อยแปดสิบเก้าและในหนังสือของท่านอันฮากิมเล่มที่หนึ่งหน้าที่สี่ร้อยเก้าสิบสอง ก็นี่คือ เกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆสำหรับผู้ศรัทธาพยายามที่จะคัดสรรสถานที่ที่มีการรำลึกถึงอัลลอฮ์ และจงหลีกเลี่ยงสถานที่ที่ไม่มีการรำลึกถึงอัลลอฮ์สถานที่ที่มีสิ่งที่มะซียะห์การฝ่าฝืนต่ออัลลอฮ์พยายามออกห่างพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านเพราะสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันจะทำให้ตัวของเรานั้นขาดทุนและก็ขาดทุน ดังนั้น ในฐานะผู้ศรัทธานั้นก็จะต้องเลือกสถานที่ที่มีการรำลึกถึงอัลลอฮ์ให้มากๆเพื่อที่จะ ให้ตัวของเขานั้นได้สร้างความใกล้ชิดต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ขอฝากเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยหวังว่าเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยอินชาอัลลอฮ์ค่อยต่อในตอนที่หนึ่งร้อยสองก็ขอปิดท้ายด้วยกับวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะฮ์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์